สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์นะคะ รายการที่เราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกๆบ่ายนะคะ ของวันอังคารค่ะ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะ จะพาไปเที่ยวที่สวนผึ้งไปทำอะไร เราจะไปฟังเรื่องราวจากเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งศาลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณนิตยาเชื้อดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วนะคะ
ค่ะ ออกงานมา 20 ปีแล้วค่ะ ออกโรงงาน
20 ปี ค่ะ แล้วรายได้ที่เราทำตอนนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยสามารถเลี้ยงครอบครัวได้สบายสบายเลยใช่ไหมคะคุณนิตยา
ค่ะ สบายค่ะ ส่งลูกเรียนด้วย ตอนนี้ส่งลูกเรียนอีกปีหนึ่งลูกสาวก็จบแล้ว
จบชั้นไหนคะ
วิศวะคอมค่ะ
โอ้โห
เรียนวิศวะคอมอยู่ที่ม.นเรศวรมีลูกสาวคนเดียวค่ะ
อ๋อ เป็นเด็กวิศวะซะด้วยแน่ทีนี้กลับมาในพื้นที่การเกษตรกันก่อนค่ะ ตอนนี้คุณนิตยาผักชนิดไหนที่เป็นที่ต้องการของตลาดมากที่สุดคะ
ถ้าที่ติดอันดับที่ว่าต้องปลูกกันแทบทุกเกษตรกรที่นิยมมากก็เป็นแตงกวากับถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อ
สองอย่าง อาจจะต้องการมากกว่าอย่างอื่นราคาจะไม่ค่อยมันราคานี่แบบจะขึ้นลงเร็วมากเพราะว่าจะขายดีกว่าเพื่อนสองอย่างนี้
แตงกวากับถั่วฝักยาวต้องมีปลูกเป็นประจำ
ค่ะ
ค่ะได้ฟังคำยืนยันแบบนี้แล้วแสดงว่าตอนนี้ในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริบนพื้นที่ของคุณนิตยาเนี่ยสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก่อนที่จะปลูกผักแบบนี้เมื่อสักครู่บอกว่าทำงานโรงงานเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าก่อนหน้านี้ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะต้องเท้าความก่อนเมื่อก่อนที่บ้านยากจนมากค่ะแล้วที่บ้านก็ปลูกแต่มันสำปะหลังกับอ้อยทีนี้รายได้ปีหนึ่งจะได้ครั้งเดียวค่ะของพวกนี้คือระหว่างปีเราก็จะไม่มีรายได้ใช้จ่ายเราก็ต้องไปรับจ้างทั่วไปถากหญ้ามั่งขุดมันมั่งอะไรมั่งใครเขาจ้างไปไหนก็ไปทุกอย่างอะค่ะรับจ้างอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เลยขอพ่อแม่ให้ไปทำโรงงานค่ะขอเข้ากรุงเทพอยากไปทำโรงงานว่ารายได้มันได้แน่นอนให้พ่อกับแม่อยู่ไล่กันก็เลยได้ไปทำโรงงานตั้งแต่อายุ15นู่นเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ไปทำโรงงานตอนแรกก็ไปทำโรงเมื่อก็สมัยก่อนโรงปั่นทอจะบูมก็ไปทำไอ้โรงปั่นทอเนี่ยค่ะทอเสื้อทอป้ายให้เป็นได้อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ15
ออกโรงเรียนได้2-3 ปีก็ไปทำงานกรุงเทพไปพอรับจ้างอยู่บ้านแม่เขาบอกว่ามันรายได้มันไม่แน่นอนบางทีก็มีงานจ้างบางทีก็ไม่มีขอพ่อว่าให้ไปทำงานกรุงเทพเผื่อก็เลยเข้าไปทำโรงงานกับเพื่อนเพื่อนเขาอะค่ะ
ค่ะ ไปทำโรงงานอยู่ แล้ว โอ้โหห่างบ้านไปนานกี่ปีคะเนี่ย
เข้าโรงงานแรกที่อยู่19 ปีค่ะ9 ปีตอนแรก9 ปีเฉยๆแล้วก็ออกจากโรงนั้นก็เข้าโรงใหม่อีก10 ปีค่ะ
เปลี่ยนโรงงานเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแต่ว่ายังอยู่ในเส้นทางทำงานในโรงงานอยู่
โรงอยู่นู่น ค่ะ
อืม
นั่นแหละแล้วก็อยู่ยึงเก้าอยู่จนได้แฟนที่โรงงานนั่นแหละค่ะตอนหลังทำอยู่แล้วอยู่เทพารักษ์ไหมค่ะสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะทำอยู่ที่สมุทรปราการแล้วหลังจากนั้นทำไมถึงตัดสินใจกลับมาเริ่มต้นงานการเกษตรที่บ้านเกิดล่ะคะ
ค่ะ พอได้แฟนก็มีลูกที่นั่นก็ฝากแม่เลี้ยงอยู่ที่นี่อะค่ะที่ราชบุรีนี่แล้วก็ส่งเงินให้แม่แล้วก็ทำโรงงานอยู่กับแฟนอยู่โรงเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้บริษัทเขาย้ายไปเวียดนาม
อืม
เขาก็เขาพูดว่าจะให้ย้ายไปเวียดนามทั้งสองคนเลยเขาจะส่งไปนู่นก็เลยคิดว่ากลับบ้านดีกว่าถ้าไปนู่นเราก็ต้องห่างพ่อแม่เราก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะว่าปีนึงเขาให้กลับแค่สองหนถ้าไปเวียดนามเขาก็เลยออกเลยออกแล้วก็กลับมาอยู่บ้านค่ะกลับมาอยู่ทำไร่เนี่ยค่ะ
อืมค่ะ ถ้าไปเวียดนามนี่ไกลลูกสาวแน่ๆเลยกลับมาเยี่ยมไม่ได้แน่เลย
ปีนึงให้กลับแค่สองหนค่าเครื่องบินที่ไป
อืม
ตอนนั้นเวียดนามเขาจะค่าแรงถูกเขาก็เลยอยากเขาจะโรงงานเขาย้ายฐานไปนู่นค่ะ
ค่ะค่ะทีนี้
ไปกลับมาบ้าน
อืมแล้วกลับมาบ้านนี่มีความรู้เรื่องการเกษตรบ้างไหมคะเนี่ยไปทำงานอยู่ในโรงงานซะตั้งนานเลย
ไม่มีค่ะแต่ตอนทำงานก็คือว่าเก็บเงินซื้อที่ไว้บ้างซื้อที่ดินไว้บ้าง5 6 6 ไร่7 ไร่อะไร
ว้าว ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเป็นลูกจ้างเขาค่ะ2 ปีลูกจ้างทำผักบ้านอาบ้านอาเขาจะปลูกมะระมะเขือยาวเราก็ไปช่วย
อ๋อ
ให้เขาเก็บไปอยู่เป็นลูกจ้างกับแฟนอยู่2 ปีค่ะอยู่กับ
ค่ะ
ทำศึกษาด้วยแล้วก็ทำอยู่กับบ้านอาเขาด้วยค่ะ
อืมไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านการเกษตรที่บ้านอาก่อน
ค่ะตอนแรกที่ที่เราซื้อเราให้เขาเช่าอยู่
อืม
พอ2 ปีเราได้ที่คืนพอดีเราก็เลยลงมือทำเองค่ะ
กลับมาลงมือทำเองทำอะไรยังไงบ้างคะปลูกอะไรบ้าง
เลย ตอนนั้นปลูกมะเขือยาวแล้วก็พวกมะระค่ะมะระจีนลูกใหญ่ๆปลูกใหม่ๆก็งูปลาปลาค่ะพอไปไปก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยเราก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
ค่ะปลูกเยอะแยะหลายอย่างอย่างที่เล่ามาตั้งแต่แรกมีทั้งมะเขือยาวมะระจีนถั่วฝักยาวแตงกวาแบบนี้ใช้น้ำเยอะแน่ๆเลยแล้วเรามีน้ำพอแล้วคะในพื้นที่ที่สวนผึ้งที่ราชบุรีเนี่ยค่ะ
ค่ะตอนแรกที่อยู่ตรงนู้นใช้น้ำบ่อค่ะแล้วก็พอดีเก็บเงินได้มั่งก็เลยย้ายมาซื้อที่
อืม
ที่อยู่ไม่ห่างจากเขื่อนเนี่ยในโครงการเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ข้ามมาซื้อที่ตรงที่เขามีน้ำผ่านมีน้ำดิบผ่าน
อ๋อมาย้ายที่ทำการเกษตรมาอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งศาลา
ค่ะ ค่ะตอนแรกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละฝั่งห้วยมันจะเป็นคนละหมู่บ้านกันแต่ทีนี้
ค่ะค่ะ
ก็เลยข้ามมาซื้อที่อีกฝั่งหนึ่งแต่ก็ไม่ไกลกันหรอกค่ะ
พอย้ายมาอยู่ตรงนี้อ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งศาลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เขาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2531 ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำสำคัญให้คุณนิตยาแล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ทำเกษตรและ
ค่ะ
เห็นว่า
ค่ะ
ยังเอามาผลิตเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านด้วยให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนน้ำกันแหล่งน้ำจะหายากมากแล้วก็ใช้น้ำห้วยน้ำคลองกันพอมีโครงการเขาก็เริ่ม
ค่ะ
ติดตั้งประปาก็แจกจ่ายให้ชาวบ้านใช้กันหลายหมู่บ้านเลยค่ะเพราะว่ามันเขื่อนค่อนข้างใหญ่เขาก็แจกจ่ายไปตามหมู่บ้านต่างๆที่ขาดแคลนน้ำนั่นแหละก็เลยได้ใช้ก็มีความสะดวกสบายเพราะว่าเมื่อก่อนชาวบ้านก็ใช้น้ำในบ่อมั่งน้ำในห้วยมั่งลำห้วยมั่ง
อืม ค่ะ
บางทีก็สะอาดมั่งไม่สะอาดมั่ง
ค่ะ
เพราะว่า ฉีดยาใช้สารเคมีกันมั่งอะไรมั่งพอมีน้ำประปาก็ชาวบ้านก็เริ่มใช้น้ำประปากันแทบทุกครัวเรือนแล้วค่ะ
อืมประปาหมู่บ้านจากอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งศาลา ก็สบายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะถ้า30ปีที่แล้วไม่มีโครงการพระราชดำริเข้ามาในพื้นที่ไม่มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้คุณนิตยาพอจะนึกภาพออกไหมคะว่าบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะเนี่ย
ลำบากค่ะเมื่อก่อนนี้ก็ยังลงไปหาบน้ำในห้วยกันแล้วก็ตักน้ำโพงน้ำในบ่อลึกๆกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เกษตรกรก็จะยากจนกว่านี้เพราะว่าไม่มีน้ำก็จะปลูกได้แค่อ้อยมัน
อืม
พืชที่ใช้น้ำฝนอย่างเดียวไงคะตามฤดูกาลคือ
ค่ะ
ฝนตกก็หยอดข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยรอน้ำฝนอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านที่นี่จะทำผักกันแทบผักแทบทุกบ้านเลยค่ะปลูกถั่วปลูกแตงปลูกมะเขือเปราะมะเขือยาวแล้วแต่แทบกันทุกครัวเรือนก็มีรายได้เพราะพวกนี้จะ30
ค่ะ
วัน45 วันก็ได้เก็บแล้วค่ะก็มีรายได้มันหมุนเวียนแล้วก็ชาวบ้านก็มีรายได้มากขึ้นค่ะเพราะว่า รายได้ของชาวบ้านจะดีขึ้นเพราะเมื่อก่อนรายได้ไม่ดีเพราะว่าต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วของคุณนิตยานี่มี เรื่องของไม้ยืนต้นอะไรที่ปลูกเพิ่มเติมด้วยไหมคะที่นอกจากจะเก็บรายเดือนแล้วเนี่ย
ที่ทำผักมาตั้งแต่ออกโรงงานมาเป็นลูกจ้างเขาอยู่2 ปีทีนี้ก็หันมาทำผักมาก็18 ปีจะ28 ปีแล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยจะเลิกแล้วค่ะจะเลิกทำผักแล้ว
อืม ค่ะ
<laughs> หันมาปลูกไม้ล้อมค่ะพอดีแม่เดินไม่ได้ด้วยค่ะติดเตียงด้วยพี่เองก็ต้องดูแลแกด้วยแล้วทำผักด้วยก็เหนื่อยก็เลยบอกว่าพอเหอะถ้าลูกจบก็คงเลิกแล้วค่ะปลูกนิดๆหน่อยๆนี่ใส่ไม้ล้อมจนแทบหมดแล้วค่ะไม้ล้อมที่เขาล้อมขายอะค่ะ
อื ม ค่ะหมายถึงว่าเราปลูกไม้ล้อมเราก็จะต้องใช้เวลาดูแลต้นไม้น้อยลงจะได้มีเวลาไปดูแลคุณแม่มากขึ้น
ใส่ หมด แล้วก็ในไม้ล้อมนี่ก็ยังทำใส่ผักให้ค่ะระหว่างร่องของไม้ล้อมก็จะใส่มะเขือพวงมะเขือยาว
อืมอืมอืม อ๋อค่ะ
แล้วก็อะไรคือได้ทำได้อีกสัก2-3 ปีฝ่าไม้ล้อมจะโตสักพอเราเลิกทำผักสักปี2
ค่ะ
ปีไม้ล้อมเราก็สามารถขุดได้แล้วค่ะ
อืมอันนี้เป็นวิธีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเกษตรเนาะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราทำผักนานๆมัน เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยเพราะว่ามันเป็นพืชล้มลุกเดี๋ยว 45 วันเก็บเดือนหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเรื่อยก็เลยว่าอายุก็เยอะแล้วคิดจะเลิกทำค่ะนั่นอยู่ก็เลยใส่มา
ค่ะ ค่ะ อืม บอกว่าเหนื่อยแต่ว่าทราบมาว่ารายได้ดีนะคะในแต่ละปีมีเงินเหลือเก็บเยอะเลยทีเดียว
ส่งลูกเรียนด้วยอะไรด้วยค่ะมันก็เก็บพอเรามีเก็บมั่งแล้วก็ว่าจะพักแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> พักแล้วหลายปีแล้วก็ว่าจะพักบ้างแล้วค่ะ
อย่างนี้เรียกได้ว่าการกลับมาทำงานที่บ้านแล้วก็มีแหล่งน้ำจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่งผลดีกับชีวิตเราจริงๆนะคะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำนี่มันก็ทำให้เราดำเนินชีวิตลำบากมากเลยเพราะว่าไม่นั่นเราก็ต้องเผลอๆเราอาจจะต้องเข้ากรุงเทพไปอีกเพื่อไปหางานทำอีก
ค่ะสายน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งศาลาได้พัฒนาเกษตรกรรมแล้วก็พัฒนาชีวิตสร้างความสุขให้คุณนิตยาจริงๆนะคะเพราะว่าฟังจากน้ำเสียงแล้วรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็มีความสุขจริงๆต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังค่ะก็สามารถติดตามได้นะคะจากทางเว็บไซต์ JS 100 ทาง YouTube ของ JS 100 Radio ค่ะและทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ www.rdpb.go.th ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ